สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีลง skin นะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ในเกม Minecraft นะครับ ง่ายมากๆ มากันเลย ดู skin ผมอันเก่าก่อน ครับ อาจจะมีในอันที่จริงผมเล่นไม่ lag นะครับ ลื่นๆแต่ทำไมอาร์ตอัด ทำไมตอน อาร์ตเสร็จมันจะต้อง lag ด้วยนะครับ ผมก็แปลกๆเหมือนกัน ทำไมต้องแปลกๆเหมือนกันฟ้า ครับ ก็ง่ายๆ ดู skin ผมมันก็จะเป็นนี้นะ เป็นไอรอนแมนนะครับ อยากเปลี่ยน skin ทำยังไง ตามผมมาเลย เนี่ยครับ อย่างแรกให้คุณเข้าแอปนี้ครับ Skin Stealer นะครับ นี่ครับ แล้วคุณอยากได้ skin อะไร อันนี้คือจะสุ่ม skin นะครับ โอเคครับ อันนี้คือสุ่ม skin นะครับ ถ้าคุณจำชื่อ skin ได้คุณก็ไอ้นี่ได้นะครับ นี่ครับ มิคุอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โมเจโฮอะไรเนี่ย ครับโฮครับ คุณสามารถเปลี่ยน skin ได้ ตามที่ต้องการ เนี่ย คูบูสันตำรวจดีกว่า เฮ้ย ตำรวจ เปลี่ยนอัน นี่ครับคุณก็กด random ก็ได้นะ ถ้าคุณจำชื่ออะไรไม่ได้ ถ้าคุณจำชื่อ skin ได้คุณก็พิมพ์ไปเลย เนี่ย โอเคครับ ก็สุ่มไปเรื่อยๆ นะครับ สมมุติผมเอาอันนี้นะครับ สมมุตินะ คุณจะมีทำสองวิธีได้ ก็คือเช่นคุณจะกดแอป อันนี้คือลบเกม ไม่เอา ล้างข้อมูล ทำนี้ครับ กด save skin นะครับ แล้วก็ skin for Minecraft P C P E อันไอสองอันนี้ก็อย่ากดนะครับ กดอันนี้เลย ขูดดาวน์โหลดเป็นในโฟลเดอร์แล้ว โอเคครับ ก็ออก แล้วให้คุณ เข้าไปในที่ Minecraft กดตั้งค่านะครับ แล้วก็จะมี skin ให้เราเลือก อันนี้คือ skin เก่าของผมนะครับ ก็กด โอเค กดเข้ามาในกดเลยแกลเลอรี่ นะ บางคนถามว่า เฮ้ย ใช้รูปภาพอย่างนี้ได้ไหม คำตอบคือ คำตอบคือ ไง อ่ะงั้นผมใช้แล้วกัน คำตอบคือไม่ได้ครับคุณต้องทำอย่างนี้ครับ เข้าไปใหม่นะครับแล้วก็เช่นผมจะเอาหนึ่งรูปภาพผมเยอะมากลบสักสองสามรูป โอ้ย ลืม ในช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ขออนุญาตนะครับ นี่คือ skin ผมจะเลือกเป็น อันนี้แล้วกัน นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับรูปขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่ก็คือสำหรับเวอร์ชัน 0.11.0 นะครับ Alpha Beta 2นะครับ กดอันนี้แล้วกัน แล้วก็กลับไปดู skin ได้เลย จะดีไหม เปลี่ยนมือแล้วนะครับนี่ skin นะครับดูให้ทั่ว เอาดูให้ทั่ว นี่ครับดีมากเลย โอ้โหเท่ใช้ skin นี้ดีกว่า เจอไหมครับกัน part หน้านะครับจะทำให้SCR Pro รุ่นเนี้ย รุ่นอะไรไม่รู้อะ ทำให้มันลื่นได้ก็คอมเมนต์มาด้วยเลยนะครับแล้วก็แชร์กดลิงก์ยังไงผมก็ลืมแล้ว กดยังไง บอกคุณนาบอกผมด้วยนะครับเพราะผมกดไลค์กดแชร์ด้วยกันด้วยนะครับแล้วกด subscribe กด ไลค์ติดตามแล้วกดรุดเตอร์อะไรอย่างเว้ยด้วยนะครับ กดอะไรทุกอย่างให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นซีรีส์หนังนะครับเอาชีวิตรอดนะครับ ก็ติดตามผมอาจจะมีอะไรแปลกๆก็ได้นะครับโอเคครับ
มาดิ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
มาดิมาเล่นกับหนูดิ
แป๊บนึง
หนู